ควันหลงดราม่าหลังประกาศตัวนักตบสาวไทยลุยศึกคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ล่าสุดนายกสมาคมและโค้ชด่วนออกมาเปิดเผยข้อเท็จจริงแล้ว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้แอดก็จะนำเรื่องราวของนักตบสาวไทยก็ยังวุ่นวุ่นคลุกฝุ่นกันยังไม่หายนะครับ หลังจากที่สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้ประกาศรายชื่อที่นักตบสาวไทยที่จะเข้าร่วมในศึกคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศโปแลนด์ ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองห้าหกหก เวลา ยี่สิบสามจุดสามศูนย์ น ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก็ได้เดินทางไปถึงสนามบินสุวรรณภูมิเพื่อเตรียมตัวออกเดินทางไปยังประเทศโปแลนด์ หลังจากที่ทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้ประกาศรายชื่อนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทีมที่จะร่วมเดินทางไปทำการแข่งขันโดยมีรายชื่อของนุสลาต้อมคำมือเซตจอมเก๋าและก็มีจิดาภานาหัวหนองตัวรับอิสระดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีมีชื่อร่วมทีมในครั้งนี้โดยทางโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยก็ได้เปิดเผยว่าการเตรียมทีมดีกว่าเดิมได้ทบทวนจากการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียก็ยังต้องไปฝึกซ้อมต่อที่ประเทศโปแลนด์ต้องยอมรับว่าสายของเราค่อนข้างแข็งแกร่งแต่ละทีมมีดีกรีที่เหนือกว่าแต่เราก็จะสู้ไม่ถอย สู้จนหยดสุดท้าย เพราะมันก็เป็นความหวังของเราเช่นกันนักกีฬาก็ต้องเต็มที่ในทุกนัดเค้นศักยภาพที่มีให้ออกมาเต็มร้อยส่วนเรื่องของเกมการแข่งขันก็อีกเรื่องก็ค่อยๆว่ากันไปเตรียมความพร้อมสู้ในแต่ละวันแต่ละนัดให้ดีที่สุดนักกีฬาที่เดินทางไป สิบห้า คนตอนนี้ก็ยังไม่ตัดตัวเราก็ต้องดูความสมบูรณ์ของทุกคนก่อนเราก็คงจะไปตัดตัวตอนวันสุดท้ายก่อนแข่งขันในการยืนยันอีกทีเป็นเรื่องที่ดีที่ได้นุสลากลับมาร่วมทีมก็จะได้อีกมุมมองในเรื่องของการเล่นนักกีฬาได้รับประสบการณ์จากคนที่มีประสบการณ์ก็จะซึมซับได้เร็วขึ้นอีกอย่างศักยภาพของนุสลาเองก็มีความพร้อมอยู่แล้วสามารถเล่นได้เราก็จะอาศัยส่วนนี้ว่าเขาจะผสมผสานกับทีมได้มากน้อยขนาดไหนก่อนตัดสินใจอีกครั้งในวันสุดท้ายนี่ก็เป็นการเปิดเผยล่าสุดของโค้ชด่วนนะครับท่านผู้ชมก็ยังไม่ได้ตัดตัวก็คงจะตัดตัวเหลือ สิบสี่ คนนะครับท่านผู้ชมก็ยังไม่รู้ว่าใครจะได้เล่นเพราะว่าทาง เอฟ ไอ บี บี ก็ต้องให้ตัดเหลือ สิบสี่ คนก่อนวันแข่ง หนึ่ง วันนะครับ นี่ก็เป็นการออกมาเปิดเผยล่าสุดของโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุล ทางด้านนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย บิ๊กสมพร ก็ออกมายอมรับตรงๆว่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยมีจุดด้อยหนึ่งตำแหน่ง นั่นก็คือตัวเซต เชื่อครั้งนี้น่าจะทำสำเร็จในการคัดไปโอลิมปิกหลังเกือบมาหลายหนแล้ว โดยล่าสุดนายสมพรใช้บางยางนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ก็ได้ออกมาเปิดเผยว่า รายการนี้เป็นรายการฝากฝากจากรุ่นเจ็ดเซียนมาถึงรุ่นน้อง ฝากความฝันที่พวกเขาจะไปโอลิมปิก เบื้องต้นเชื่อมั่นทุกคนเตรียมความพร้อมเพื่อรายการนี้ การแข่งขันทุกคนเต็มที่แน่นอน แต่ด้วยสายของเราแข็งทั้งนั้น สี่ห้า ทีมอันดับโลกอยู่เหนือกว่าเรา แต่เชื่อความมุ่งมั่นตั้งใจและกำลังใจทุกฝ่ายที่ส่งมาให้เรา เชื่อว่าเป็นพลังบวกที่ทำให้ไปสู่เป้าหมายความสำเร็จได้ เราเกือบมาหลายครั้ง คิดว่าครั้งนี้น่าจะทำสำเร็จ จะพยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ สิ่งที่เราได้คุยกันเบื้องต้น ต้องยอมรับจุดด้อยของเราขาดตัวเซตที่มีประสบการณ์ ตัวเซตคุณภาพของเราก็เห็นว่านุสลายังมีศักยภาพอยู่ ยังมีความสามารถ มีความมุ่งมั่นตั้งใจจากที่คุยกัน เราก็คิดว่าเป็นตัวช่วยรายการนี้ได้ เราก็เลยคุยกันเชิญมาร่วมทีม และให้ทำหน้าที่ดูแลน้องๆด้วย นอกจากการลงไปช่วยในสนามแล้ว นอกสนามก็จะเป็นกำลังใจให้น้องๆเกิดความเชื่อมั่นด้วย นี่ก็เป็นการออกมาเปิดเผยของนายกสมาคม กีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย นายสมพรใช้บางอย่าง เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีดราม่าต่างๆนะครับท่านผู้ชม เราก็ต้องเชื่อในชุดทีมผู้บริหารและก็สตาฟโค้ชที่เขาได้อยู่ร่วมกันมาโดยตลอดนะครับ เขาจะรู้จุดอ่อนจุดแข็งและก็อันไหนที่สมควรที่จะจัดไปในศึกคัดโอลิมปิกในครั้งนี้ ก็มาคอยดูผลงานกันนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นยังไงนะครับ ในการลุยศึกโอลิมปิกคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศโปแลนด์ระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่จะถึงนี้ มาฟังความรู้สึกของหัวเสาจอมเก๋าอัชราพรคงยศ นักตบสาวไทยที่ได้มาเปิดเผยความรู้สึกก่อนลุยศึกคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ โดยเพียวอัชราพรคงยศหัวเสาตัวเก่งก็ได้เปิดเผยถึงความพร้อมล่าสุดของทีมวอลเลย์บอลหญิงก่อนลุยศึก ตีตั๋วเข้าไปเล่นในโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ว่า ตั้งแต่ปีที่แล้วที่เรารู้ว่าจะมีโปรแกรมคัดโอลิมปิก อาจารย์ด่วนก็บอกว่าเราต้องใส่อย่างเดียว มีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมด เราจะมารอลุ้นรอบหน้ารอบเก็บคะแนนไม่ได้แล้ว ในเมื่อตอนนี้เรามีโอกาสก็ต้องใส่ให้สุดเท่านั้น ไม่ว่าจะเจออะไรก็ต้องพุ่งชนอย่างเดียวค่ะ นัดแรกเจอเยอรมนีก็ถือว่ารู้เขารู้เราทั้งคู่ อยู่ที่ว่าวันนั้นเราจะรักษาระบบของเกมได้มากเท่าไหน แล้วก็ทำลายทีมของเขาได้มากขนาดไหน ถ้าเรารักษาระบบเกมได้ดี และทำลายทีมเขาได้ ผลการแข่งขันก็น่าจะเข้าทางเราค่ะ แต่ถ้าถามว่าเราคาดหวังกับผลการแข่งขันไหม เราก็ต้องคาดหวัง ว่าอยากชนะอยู่แล้ว เพราะเราก็ไม่ชนะเยอรมันมาหลายแมตช์ เป็นเกมที่เราตั้งใจค่ะ ทุกๆครั้งที่มีการคัดโอลิมปิก เราจะไปด้วยความกดดันอยู่แล้วค่ะ ปีนี้เป็นปีที่เราเรียนรู้กับความกดดันมาพอสมควร เราก็คุยกันว่าจะพยายามเล่นให้ดี เล่นแบบมีความสุข เราจะเล่นภายใต้ความกดดัน แต่ก็ยังมีความสุขในการเล่นอยู่ค่ะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราเล่นด้วยความกดดัน ผลการแข่งขันมักจะออกมาไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นเราต้องเล่นด้วยความสุขเป็นอันดับแรกค่ะ นี่ก็เป็นการออกมาเปิดเผยความรู้สึกของอัชราพรคงยศหัวเสาทีมชาติไทย นักตบสาวไทยก็ได้เดินทางออกจากประเทศไทยเมื่อเวลาตีสองสามสิบนะครับ ก็จะไปถึงประเทศกาตาร์เวลาตีห้าครึ่งในเวลาท้องถิ่น และก็จะต่อเครื่องด้วยสายการบินกาตาร์แอร์เวย์ ด้วยเที่ยวบิน คิว อาร์ สองห้าเก้า แปดโมงนะครับ ก็แปดโมงสิบนาทีก็จะไปถึงประเทศโปแลนด์เวลาบ่ายโมงสิบห้าเป็นเวลาท้องถิ่น นี่ก็เป็นการเดินทางของนักตบสาวไทย ที่จะไปลุย คัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ โดยรายชื่อที่ทางสมาคมได้ประกาศออกมานะครับ เซตเตอร์ก็จะใช้พรพันธ์เกิดปราด และก็ศิริมามนกิจ นุสลาต้อมคำ ตัวรับอิสระก็จะใช้ปีนุชแป้นน้อย จิดาภานาหัวหนอง บอลเร็วก็จะมีจรัสพรบรรดาศักดิ์ ทัดดาวนึกแจ้ง วิมลรัตนพันธ์ หัตถยาบำรุงสุข ส่วนมาในหัวเสาก็จะใช้ชิออนโมกศรี วิภาวีศรีทอง สศิภาพรจันทวิสูตร อัชราพรคงยศ พิมพิยากกลำ ธนชาสุขสดนะครับ นี่ก็เป็นรายชื่อทั้ง สิบห้า คนก่อนตัดตัวอีกนะครับ ท่านผู้ชมก่อนการแข่งขัน หนึ่งวัน โดยทีมนักตบสาวไทยก็จะลงดวลกับทีมชาติเยอรมนี นัดแรกในวันที่ สิบหก กันยายนเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น.และก็ในนัดที่สองวันที่ สิบเจ็ด ก็จะพบกับทีมชาติสหรัฐอเมริกาในเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น และวันที่ สิบเก้า ก็จะพบกับทีมชาติอิตาลีในเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น และก็วันที่ ยี่สิบ ก็จะพบกับเจ้าภาพโปแลนด์ในเวลา ยี่สิบสองจุดสามศูนย์ น และก็วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ก็จะพบกับทีมชาติสโลวีเนียในเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น และวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ก็จะพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ในเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น และวันสุดท้ายวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ก็จะพบกับทีมชาติโคลอมเบียในเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น นี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดของนักตบสาวไทยที่เดินทางไปลุยศึกคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศโปแลนด์ ดูสดทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม นะครับ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมส่งแรงใจแรงเชียร์ไปให้นักตบสาวไทยกันเยอะๆ มีความผิดพลาดประการใดแอดก็ขอกราบอภัยนะครับ มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิป